บัตรประชาชนของผู้ใดหาย นายปิยวุฒิการนอกนายปิยวุฒิบอกการนอกออกมาเอาเงินเลยนะคะ
ส่งมาต่อที่พระเอกหยองชยางกูล ส่งหาทางออกถึงหูว่าก่อนว่าเจ้ามีผัวตั้งจิตตั้งใจฮักจนเมามัวอยากบอกตัวที่ บ่ ทัน ผู้สาวมีผัวจะเบิ่งมุมใด ก็สวยละวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น กันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเขามันสัวย่านถือลูกมือของผู้เป็นผัวบอกกล้าคิดตัวหรือคิดเอาไว้ หากบอกกล้า บอกได้แก่เก็บขังเอาไว้ภายในบ่ทางยังออก บอกผิดพ่อ ได้เป็นตัวเอาใจบอกผิดกับผัว ลงทำเมียเขา ทั้งบอกก็ยังคนได้ คืนกินกอดความเหงา บัดยามคืนหอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นหิว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสินั่นอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุต่าง ต้องเป็นแม่ห่างอายกะสิเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยว่ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคยมีผู้ หลงหักเมียเขา ฮักเบ้ากะยานคนได้ จำต้องเกินกินกอดความเหงาบัดยามคิดฮอดคิดว่าไอ้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยันปีนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใดหัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกัน ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่นางอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้า ยินดีรับเอาแม้เจ้าเคยมีผัว ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าไม่ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงได้กลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องหน้าสถานที่ตรงนี้เสนอ นอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขโขสุขคนนะพี่น้องเด้อวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่ แปด ตุลาคมพบกับหมอลำ ใจเกินร้อยวันที่ สิบสอง พบกับ หมอลำระเบียบวาทศิลป์อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจ ทุกๆทีมงานครับผม
สวยปะ เออ มา อีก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 สามนาทีแป๊บนึง บรรยากาศค่ะ เลิกเลิกเลิกพอดีเลย อ่าคนยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง พอเปิดปะ บรรยากาศค่ะ ม่วนค่ะพี่น้องมาเลยค่ะ เลิกแล้ว ไปเลย ฮะ
คนอุดรเที่ยวดึก
เออเต็มเลยนะ
ตีสองตีสามมา
ไม่ ขาดทุน
ว่าขาดหรอกว่าขาดว่าขาดแล้ว
เออใช่ค่ะ บรรยากาศเลยค่ะ โอ้ยคนยังหลายอยู่ คนยังติดลมอยู่เลยเนี่ย เออ ฮะ บัวบัว
เยอะ
พี่หลายๆ
จ้า เออกลับแล้ว
เมื่อไรเมื่อไรเนี่ยเมื่อไรก็นอนเด้อ
แต่ยังได้หลายอยู่ตัวสะสมได้
ฝากช่องเจแอน Channel หน่อยนะครับผม ที่เห็นก็ไปฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ เรายังไม่ได้ สักเดือนแล้วที่พ่ท่านได้
<laughs>
ห้าหกเดือน
เออ
ยังบ่ทันได้ได้
คนยังหลายอยู่ค่ะ
มาจักปีแล้ว
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ